สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนทำผัดยอดฟักแม้ว อร่อยง่ายๆ เบาสบายท้อง วัตถุดิบและวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบหลักๆของเราก็จะมียอดฟักแม้ว พริกกระเทียม ถ้าใครไม่ทันสามารถไปดูย้อนหลังได้ค่ะ ขั้นตอนแรกเราหั่นยอดฟักแม้วประมาณ 1 นิ้ว พริกแดงหั่นซอย กระเทียมสับหยาบ จากนั้นเราตั้งกระทะใส่น้ำมันพืช ใส่พริกกระเทียมลงไปผัดให้หอม จากนั้นใส่ยอดฟักแม้วลงไปผัด ขั้นตอนถัดมาเราจะมาปรุงรสชาติใส่ซอสหอยนางรม ผงนัว ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย น้ำเปล่าสักเล็กน้อย จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ชิมแล้วก็ปรุงรสชาติที่เราชอบ ผงเอจะเติมผงปรุงรสสักเล็กน้อย ผัดให้เข้ากันแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เรามาชิมดูค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ จะทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าข้าวต้มสักถ้วย ก็เข้ากันสุดๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ วัตถุดิบน้อย แล้วก็วิธีการทำง่ายมากๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ